สวัสดีครับ วันนี้ร้านไพวันจะพามาชมจักรโพ้งไดเรคJACKรุ่น E สี่ S นะครับ เป็นตัวนี้เป็นรุ่น High Speed นะครับ หน้าจอเขาก็คือมีตัวปิดเปิดไฟ แอล อี ดี ตรงส่องสว่างที่หัวเข็มนะครับ แล้วก็มีกำหนดเข็มปักเข็มยกก็คือ ตรงขีดอยู่เนี้ย ขีดอยู่ข้างบนก็คือเข็มจะยกทุกครั้งเวลาเราหยุด ถ้าเรากดตัวบวกแช่ไว้เนี่ยครับ เข็มมันจะปักทุกครั้ง ถ้าขีดอยู่ข้างล่างเนี่ย เวลาเราหยุดเข็มมันจะปักทุกครั้ง แล้วก็มี speed ช้าเร็ว อยู่ที่หัวจักรนะครับ ห้าพัน รอบ นะครับผม ความเร็วสูงสุดช้าสุดอยู่ที่ ห้าร้อย รอบนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นรุ่น high speed นะครับ high speed เสียงจะนิ่ม แล้วก็ speed ได้เร็วมาก นี่นะครับ เป็นจักรโพ้งสี่เส้น ไดเรคJACK มอเตอร์อยู่ในตัวนะครับผม รอบนะ สีเข็มจะสวยมาก นะครับ ผ้าหนาผ้าบางเย็บสามารถได้เย็บได้โค้งได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผ้ายืด นะครับ speed ตัวนี้เป็น high speed มันจะรอบมันจะเร็ว ครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ สินค้าเข้ามาลองที่ร้านไพวันเราได้เลยนะครับ โอเคครับ ร้านเราอยู่เพชรเกษมหกเก้าเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับ สวัสดีครับ